สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ไก่จะพามาทำกลอยแห้งค่ะ ซึ่งกลอยแห้งก็เป็นวิธีถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งที่สามารถเก็บได้เป็นปีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกที่เราได้กลอยมานะคะ ก็จะมีดินติดอยู่นะคะ แล้วก็ใช้สายยางฉีดเอาดินออกค่ะ เวลานำกลอยไปปอกจะได้ปอกง่าย ๆนะคะ พอเราล้างกลอยเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการปอกกลอยค่ะ แต่ก่อนที่จะปอกนะคะ เราก็ไปเตรียมน้ำสำหรับล้างกลอยก่อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำสำหรับล้างกลอยค่ะ เป็นน้ำเปล่านะคะ ใช้ปริมาณท่วมกลอยนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ คนให้เกลือละลายค่ะ ตัวเกลือป่นจะช่วยลดความคันของกลอยนะคะ เวลาที่เราปอกแล้วนำกลอยลงแช่ความคันของกลอยก็จะลดน้อยลงค่ะ จากนี้ก็ไปปอกกลอยเลยค่ะ การปอกกลอยนะคะ เราก็จะใช้ถุงมือสวมมือก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาปอกจะคันมากเลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนไหนที่เปื้อนก็ตัดออกค่ะ จากนี้ก็นำแช่ลงในน้ำเกลือทันทีเลยนะคะ หลังจากที่เราปอกกลอยเสร็จนะคะ เราก็จะได้กลอยแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราจะทำการล้างกลอยออกประมาณ 2-3 น้ำเพื่อให้กลอยสะอาดดีก่อนนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นกลอยที่เราทำการล้างจนสะอาดดีแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการหั่นกลอยให้เป็นชิ้นๆค่ะ การหั่นกลอยนะคะ เราก็จะหั่นออกเป็นแว่นๆค่ะ ถ้าหัวไหนที่ใหญ่แบบนี้นะคะ เราก็ตัดครึ่งลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องทำหนามากนะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าหนาเท่าไหร่เราก็จะใช้เวลาในการแช่นานค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไก่จะหั่นให้เสร็จก่อนนะคะแล้วค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นกลอยที่เราทำการหั่นเป็นแว่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดก็จะประมาณนี้นะคะ คือเราจะหั่นให้ชิ้นใหญ่แต่ว่าให้บางค่ะ เวลาไปแช่จะได้จืดเร็วๆค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ทำการแช่กลอยเลยค่ะ ปกติการแช่กลอยนะคะ เขาจะแช่ในที่ที่มีน้ำไหลผ่านนะคะ เช่นคลองอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทีนี้เราทำที่บ้านเราไม่มีคลองค่ะ ไก่จะแช่ใส่กะละมังแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำให้เต็มกะละมังเลยนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปด้วยค่ะ ถ้าเราแช่กลอยในที่น้ำไหลผ่านนะคะ เราจะใช้ระยะเวลาในการแช่ประมาณ 3-5 วันก็สามารถนำกลอยออกมารับประทานได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเราแช่ในกะละมังแบบนี้นะคะ จะใช้เวลานานหน่อยค่ะ แล้วเราก็ต้องขยันเปลี่ยนน้ำด้วยค่ะ กลอยของเราถึงจะจืดดีนะคะ เราก็ใส่น้ำให้ท่วมเลยค่ะ พอเราใส่น้ำจนท่วมกลอยแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการแช่กลอยเป็นเวลา 3 วันค่ะ พอครบ 3 วันเราค่อยมาเปลี่ยนน้ำกันนะคะ ตอนนี้เราก็แช่กลอยครบ 3 วันแล้วนะคะ เราก็จะสังเกตว่ามีฟองขึ้นเต็มกะละมังเลยค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนน้ำกลอยค่ะ ไก่จะใช้ถ้วยตักทิ้งแบบนี้เลยนะคะ พอเรานำน้ำออกจากกลอยจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้กลอยแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวเนื้อกลอยก็จะออกนิ่มๆนะคะ อันนี้เราแช่3วันค่ะ หลังจากนี้ก็เปิดน้ำใส่กลอยให้ท่วมเลยค่ะ การแช่กลอยที่ไม่ใช่น้ำผ่านนะคะ แบบไม่ได้แช่ในน้ำไหล เราต้องแช่เป็นระยะเวลานานหน่อยค่ะ ต้องขยันเปลี่ยนน้ำนะคะ พอเราใส่น้ำจนท่วมกลอยแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการแช่กลอยต่อไปอีก3วันค่ะ เดี๋ยวพอครบ3วันค่อยมาทำการเปลี่ยนน้ำอีกรอบนึงค่ะ หลังจากที่เราทำการแช่กลอยในรอบที่2ครบ3วันแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะนำกลอยขึ้นจากน้ำเลยค่ะ ได้กลอยแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็ทำการล้างกลอยออกประมาณ 2-3 น้ำเพื่อให้กลอยสะอาดดีก่อนค่ะ หลังจากนี้ก็สามารถที่จะนำกลอยเป็นนึ่งหรือว่าไปประกอบอาหารได้เลยนะคะ ส่วนที่ทานไม่หมดก็นำใส่ถุงมัดแล้วก็ห้อยไว้ในอุณหภูมิปกติได้เลยค่ะ หรือจะนำไปตากแห้งเพื่อเป็นกลอยแห้งก็ได้นะคะ
การทำกลอยแห้งนะคะ เราก็จะนำกลอยที่เสร็จจากขั้นตอนที่แล้วนะคะ มาล้างออกให้สะอาดค่ะ แต่จะไม่ทำเยอะนะคะ ก็จะแบ่งออกมาล้างค่ะ ล้างออกประมาณ 2-3 น้ำนะคะ
พอล้างเสร็จนะคะ เราก็จะได้กลอยแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็นำกลอยไปใส่ตะแกรงสำหรับตากเลยค่ะ เดี๋ยวไก่จะเรียงกลอยให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ หลังจากที่เราเรียงกลอยเสร็จแบบนี้นะคะ ไก่ก็จะเรียงได้ประมาณ3ถาดนะคะ ต่อไปเราก็นำกลอยไปตากแดดเลยค่ะ ไก่จะใช้ระยะเวลาในการตากกลอยของเราเป็นเวลา3วันนะคะ หรือว่าจะตากจนกว่าว่ากลอยจะแห้งสนิทดีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพอกลอยแห้งแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ
อันนี้เป็นวิธีตากกลอยของไก่นะคะ ไก่ก็จะมัดห้อยไว้แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวพอกลอยแห้งเราค่อยมาดูกันค่ะ
หลังจากที่เราตากกลอยครบ3วันแล้วนะคะ เราก็จะได้กลอยที่แห้งสนิทดีแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็แค่นำกลอยใส่ถุงแล้วก็มัดห้อยไว้ในอุณหภูมิปกตินะคะ กลอยของเราก็จะสามารถเก็บได้เป็นปีเลยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ